ความรู้ทำให้เราสามารถที่จะทำงานเพื่อหาเงินในการเลี้ยงชีพได้ แต่ความรู้ทางการเงินจะช่วยให้เราสามารถพัฒนาต่อยอด ปกป้องรักษาเงินของเราให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น สวัสดีค่ะ ก็ครั้งก่อนเราก็เห็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาทางด้านการเงินของฝน ซึ่งเป็นมนุษย์เงินเดือน มีรายได้แค่ สามหมื่น บาท แล้วก็มีค่าใช้จ่ายปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท ที่ซ้ำร้ายที่ค่าใช้จ่ายต้องโอเวอร์กับรายได้ในเหตุผล เพราะว่าปีที่ผ่านมาบริษัทไม่มีโบนัส จึงทำให้ไม่สามารถเคลียร์หนี้เก่า เนื่องจากว่าเอาเงินในอนาคตมาใช้ ส่งผลให้ฝนนั้นมีอาการติดลบเกิดขึ้น ซึ่งหลังจากติดลบฝนเขาก็ไหวตัวทัน เขาก็เลยไปค้นคว้าหาความรู้ เขาจึงรู้ว่า เฮ้ย ในปัจจุบันแบบนี้ก็มีมาตรการของธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วก็สถาบันการเงินออกมาเพื่อที่จะช่วยเหลือลูกหนี้ให้สามารถที่จะไปต่อได้ เช่น มาตรการรวมหนี้และลดค่าผ่อน หรือมาตรการพักชำระหนี้ทั้งหมด หรือแต่เพียงบางส่วน หรือมาตรการขยายระยะเวลาชำระหนี้ หรือรวมถึงการแปลงหนี้ระยะสั้นเป็นหนี้ระยะยาว สี่สิบแปด งวด แล้วก็ลดดอกเบี้ย ซึ่งเมื่อฝนเขาศึกษาแล้วเนี่ย เขาก็ อ่ะ มีกำลังใจฮึกเหิม พร้อมละที่จะเจรจากับเจ้าหนี้ ปรากฏว่าด้วยความมุ่งมั่นของเขาที่คิดว่าพรุ่งนี้วันทำการจะเจรจากับเจ้าหนี้ทุกรายให้ได้ข้อยุติเพื่อมาวางแผนทางการเงิน เพราะเขารู้แล้วว่าถ้าเขาเปลี่ยนแปลงแนวความคิดใหม่ จะทำให้จากที่ติดลบเดือนละ เจ็ดพัน บาทนั้น ส่งผลให้เขาสามารถที่จะมีกระแสเงินสดบวกได้อยู่ที่ประมาณเดือนละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตาม อี พี หนึ่ง ที่เราเคยเอาข้อมูลของฝนมาพิจารณากันนะคะ แต่ปรากฏว่าเมื่อมาถึงที่ทำงาน ก็รับทราบนโยบายเปรี้ยงเข้ามาเลยว่าแนวโน้มเศรษฐกิจโลกก็ไม่ดี โควิดในต่างประเทศก็ยังแพร่ระบาดกระจายกันอย่างหนัก ภายในประเทศ เอ๊ะ จะมีมาตรการพิเศษเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวหรือเปล่า ก็ยังกล้าๆกลัวๆไม่ชัดเจน ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวล สรุปความก็คือว่าผลประกอบการของบริษัทที่ฝนทำงานอยู่ในปีนี้ น่าที่จะยังอยู่ในภาวะซบเซา ดังนั้นบริษัทจึงมีนโยบายขอความร่วมมือในการลดเงินเดือนพนักงานทุกคนทุกแผนก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ สามหมื่น ก็ติดลบอยู่แล้ว โดนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะ รักษา สมาชิกพนักงานทุกคนไว้ ดังนั้นเงินเดือนของฝนจาก สามหมื่น ก็โดนลบไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกพัน ก็เหลือ สองหมื่นสี่พัน บาท ใจที่ฮึกเหิมว่าจะมาขอต่อรองกับเจ้าหนี้เจรจากับเจ้าหนี้เนี่ย เหี่ยวแฟบ ลงไปทันทีทันใด พร้อมกันนี้นอกจากฟ้าผ่าช็อตแรกแล้วนะคะ ก็มีข่าววงใน ข่าววงในกันมาอีกว่า ถ้าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น มีแนวโน้มว่า จะลดพนักงานแต่ละแผนกให้ลดลงเพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของบริษัท โอ้ อันนี้ก็ต้องลุ้นกันละว่าฝน จะได้ทำงานที่ฐานเงินเดือน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ต่อไป หรือ จะหมดสิทธิ์จากการเป็นพนักงาน แล้วรับเงินค่าชดเชยตามกฎหมายแทน ซึ่งในช่วงนี้ฝนเองก็หาความรู้ทางด้านการเงินมากยิ่งขึ้น ซึ่ง คำหนึ่งที่สะดุดขึ้นมาที่เขาเพิ่งได้รับความรู้หรืออ่านเจอมาก็คือเขาบอกว่า เพื่อความปลอดภัยมนุษย์เงินเดือนควรมีเงินเก็บขั้นต่ำ หก เดือน ของเงินเดือนหรือว่าค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของคุณ เพราะเพื่อให้ชัวร์ว่าถ้าคุณตกงาน คุณจะมีกินมีใช้โดยไม่ลำบากในระยะเวลา หก เดือน และพร้อมกันนี้ หก เดือนนี้ก็เข้าใจว่าคุณน่าที่จะปรับตัวแล้วก็หางานใหม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นผลเขาก็เลยบอกว่า ฮะ ปัจจุบันนี้เงินเก็บ ศูนย์ ศูนย์ ถ้าต้องมีเงินเก็บในระดับปลอดภัยถึง หก เดือน นะ ขั้นต่ำตอนนี้เอาคิดว่าเดือนละ สองหมื่น ก็แล้วกัน เอ่อ หก เดือน หก สอง สิบสอง ก็เป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนี้ ปัจจุบัน เงินเก็บ ศูนย์ ศูนย์ นะคะ แล้วก็ยัง สาม เดือนนี้ต้องถูกลดเงินเดือนอีก เหลือเดือนละ สองหมื่นหกพัน แล้วมีภารกิจที่ต้องเก็บเงินสดให้ได้ เพื่อการอยู่รอดอีก หก เดือนคือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท และที่สำคัญคือพอลดเงินเดือน สาม เดือนเสร็จแล้วเนี่ย ก็ต้องลุ้นว่า ฝนจะได้ทำงานที่นี่ต่อ หรืออยู่ในภาวะเป็นผู้ว่างงาน ความรู้ที่ได้ไปศึกษามาก็ต้องทำให้ได้ หนึ่ง ปฏิญาณกับตัวเองว่ายังไงเสีย ฉันต้องมีเงินเก็บให้ได้ในระยะปลอดภัย หก เดือนก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท สอง ฝนเองเขาก็มีความรู้แล้วว่า เฮ้ย นับตั้งแต่ผิดนัดชำระหนี้ ถ้าเราไม่สามารถพูดคุยตกลงกับเจ้าหนี้ให้พักชำระหนี้ได้ เจ้าหนี้ก็ต้องมีมาตรการในการดำเนินการเพื่อทวงหนี้ของเราให้เป็นไปตามระบบตามที่กฎหมายกำหนด เช่น การบอกกล่าวชำระหนี้ก็มีเวลาถึง สาม สาม เดือน เมื่อบอกกล่าวเสร็จการทวงหนี้จากสำนักงานกฎหมายก็มีเวลาประมาณอีกสองเดือน รวมเบ็ดเสร็จแล้ว ห้า เดือนถึงจะฟ้อง และในชั้นฟ้องเขาก็มีความรู้ว่าซึ่งการฟ้องนั้นก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนที่ หก นับตั้งแต่ผิดนัดชำระหนี้ และเมื่อฟ้องแล้วก็มีกระบวนการในการไกล่เกลี่ยเจรจาเพื่อขอผ่อนชำระหนี้ได้ ซึ่งกระบวนการนี้อาจจะใช้เวลานับตั้งแต่วันฟ้อง จนสามารถเจรจาไกล่เกลี่ยได้ สองถึงสาม ครั้ง อาจจะใช้เวลาถึง หก เดือน เบ็ดเสร็จฝนเขารู้แล้วว่า เอาละ ถ้าไม่สามารถที่จะพักชำระหนี้ได้ หรือไม่สามารถขอความร่วมมือใดๆกับเจ้าหนี้ได้เนี่ย เขามีเวลาเก็บกระแสเงินสด ได้ถึง หนึ่ง ปี แล้วค่อยไปผ่อนชำระหนี้กับเจ้าหนี้ และคาดว่า ระยะเวลา หนึ่ง ปีนั้น คงจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตฝนบ้าง ดังนั้นเพื่อให้ได้เป้าหมายซึ่ง หนึ่ง เก็บกระแสเงินสดเพื่อดำรงชีพไว้ หก เดือน และ สอง เก็บเงินก้อนไว้เพื่อที่จะไปเจรจาชำระหนี้กับเจ้าหนี้ในชั้นศาล ฝนเขาจึงตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นในการดำรงชีพออกทั้งหมดทันทีทันใด อะไรบ้างนั้นคือ หนึ่ง ค่าผ่อนรถ ถ้าขายไม่ได้ก็อย่างน้อยก็สามารถขับฟรีได้ สองถึงสาม เดือน เดี๋ยวเจ้าหนี้เขาก็มายึดรถไป ที่หนึ่งนะคะ สอง เรื่องของ คอนโด ถ้าไม่สามารถที่จะพักหนี้ได้จริงๆก็ ค่อยเจรจา แล้วก็ถ้าเจรจาไม่ได้อะไรยังไง ก็ค่อยไปเจรจาในชั้นศาล สาม เรื่องบัตรเครดิตพักไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเจรจาในชั้นศาล สรุปความก็คือเขายังคงเหลือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับกินอยู่เดินทางเพื่อมาทำงานแค่เดือนละ แปดพัน บาท ส่งผลให้มีเงินเหลือถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท แต่ภายใต้เงื่อนไขว่าไม่จ่าย ค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถ แล้วก็ค่าบัตรเครดิตทั้งสามใบนะคะ แต่เพื่อการนี้เพื่อความอุ่นใจ ก็เลยขอให้เงินเดือนคุณพ่อคุณแม่ ขอบารมีคุณพ่อคุณแม่คุ้มครอง ก็ให้เงินเดือนท่าน สองพัน บาทต่อเดือน ส่งผลให้ฝนเงินเดือนหลังจากที่ถูกหักแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลบกับค่าใช้จ่าย ที่จำเป็นจริงๆ กินใช้เดินทางมาทำงาน แปดพัน บาท ก็คงเหลือ เงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่อีก สองพัน บาท เหลือ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ดังนั้นคาดว่าถ้าฝนยังรักษากระแสเงินสดเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทของตัวเองได้ สักระยะเวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือน เป้าหมายแรกของฝนที่จะมีเงินเก็บไว้ ใช้จ่ายในยามฉุกเฉิน หก เดือนนั้นถึงเป้า แต่ก็ต้องลุ้นนะคะว่าหลังจากครบ สาม เดือนแล้วฝนยังคงได้ทำงานอยู่ ถ้าฝนดำเนินการภารกิจแรกเสร็จก็มาลุ้นภารกิจที่สองในการที่จะเจรจากับเจ้าหนี้ในชั้นศาล ซึ่งมีกระบวนการยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเราค่อยมาทราบรายละเอียดในทางปฏิบัติกันจริงๆในตอนหน้านะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ทราบข้อมูลข่าวสารทางด้านการเงิน ซึ่งปัจจุบันนี้ก็อัปเดตอยู่เรื่อยๆ และฝนก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ